คุณหมออมรามริลาเนี่ย เราว่ามี ครอบครัวหนึ่งนะ ก็มี ลูกสาวคนเล็ก เป็นเด็กฉลาด พ่อแม่ก็เลยรักเอ็นดู แล้วก็เอาอกเอาใจ เด็กอยากได้อะไรก็ให้ ไม่ว่าเด็ก ชอบอะไรพ่อแม่ก็หามาให้ พอเด็กโตนะอายุสัก 7-8 ขวบ พี่น้องเนี่ย ใครมีอะไรเนี่ย ถ้าตัวเองอยากได้นี่ก็ ไปแย่งไปยึดมา เป็นเช่นนี้เนี่ย เรียกว่าจนกระทั่งกลายเป็นนิสัยไปเลย มีวันหนึ่งพ่อแม่นะ ไปวัดนะแล้วก็นั่งสมาธิ เด็กก็ตามไปด้วยก็ อยากนั่งสมาธิกับพ่อแม่ แม่ก็เลยแนะนำวิธีการนั่งสมาธิ ให้คำบริกรรมนะพุทโธ เด็กสาวเนี่ยพอนั่งสมาธิไปสักครู่นี้ก็สงบเลยนะ แล้วก็เกิดนิมิตนะ นิมิตก็แปลกดีนะ มันเป็นตัวอักษรสองตัว งองูกับกอไก่ เด็กก็สงสัย เล่าให้แม่ฟัง แม่ดีก็ขำนะ เด็กก็ถามว่ามันอะไรอ่ะ แม่ก็ว่างองูกับกอไก่นี่ มันอ่านว่าอะไร งกสินะ แล้วเด็กก็ถามต่อไปว่า เอ๊ะใครงกนะ แม่ก็เลยบอกว่า นิมิตของใครก็ มันก็ของคนนั้นแหละ เด็กก็เลยถามว่าหนูงกเหรอ ตอนหลังเนี่ยพอพี่น้องรู้เข้านะ เวลาเด็กคนเนี้ย จะขออะไร พี่ก็จะบอกว่าเนี่ยงกนะงกแล้วเนี่ย ตอนหลังเด็กก็ค่อยรู้ตัวนะ ว่าตัวเองนี่งกนะ แล้วก็นิสัยก็เปลี่ยนนะ เรื่องนี้ก็แปลกดีนะ ในแง่หนึ่งก็เห็นว่าเด็กเนี่ย 7-8 ขวบก็นั่งสมาธิได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยนะไม่ได้ถูกบังคับยัดเยียด ถ้าเด็ก ได้รับคำแนะนำ นะวิธีที่ง่ายๆเด็กก็สามารถที่จะนั่งสมาธิได้ แต่ไม่ใช่แค่นั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วเกิดความสงบเท่านั้นนะ บางทีในสมาธิเนี่ยมันก็มีสิ่งเตือนใจ ให้เด็กรู้ด้วย เด็กคนนี้เป็น เด็กที่ชอบขี้ขอ อยากได้ของใครไปหมดนะ มันก็มี บางสิ่งมาเตือนใจเด็กนะ เราก็เป็นนิมิตนะ ไม่ได้เป็นภาพแต่เป็นตัวอักษร งองูกอไก่ เหมือนกับว่าในใจของเด็กคนนี้มันมี คุณธรรมบางอย่างนะ ที่มาคอยเตือน ให้เด็กเขารู้ว่าเนี่ย เขามี นิสัยไม่ดีอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปนะว่าในใจเราเนี่ยมันมีเจ้าตัวร้าย นะที่คอยยุยง นะ ยุแย่ เป่าหูปั่นหัว ให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่า ให้ จมอยู่ในความทุกข์ แต่ว่าใจ ของคนเรามันไม่ได้มีแต่เจ้าตัวร้ายนะ มันมีคุณธรรมหรือว่าสิ่งที่เป็นกุศลอยู่ในใจด้วย จะเรียกว่า ตัวกุศลก็ได้นะ ตัวกุศลเนี่ยนะ มัน บางครั้งก็ช่วยเตือนนะ ให้เรารู้เพื่อที่เราจะไม่พลั้งเผลอทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และในใจของเด็กเนี่ย แม้เด็ก 7-8 ขวบนี่มันก็มี คุณธรรมหรือว่าตัวกุศล อย่างนี้อยู่นะ ที่คอยเตือน ปกตินะ ถ้าเด็กไม่มองตนเนี่ยก็ไม่เห็นหรอกนะแต่ว่า พอนั่งสมาธิเนี่ยนะตัวกุศลนี่ก็ทำงานเลย เตือน แต่เจ้าตัวยังไม่รู้นะจนกระทั่งแม่ นะ พูดให้ได้คิดว่าเนี่ย ใครละงกนะ ในใจไม่ใช่ในใจของเด็กคนนี้คนเดียวนะ เด็กทั้งหลายเนี่ยหรือว่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยมันก็มี ตัวกุศลนะ อยู่ในใจนะไม่ใช่แค่เจ้าตัวร้ายอย่างเดียว ซึ่งทั้งตัวกุศลแล้วก็เจ้าตัวร้ายนี่ก็เรียกว่า ขับเคี่ยวต่อสู้กันในใจเรา ตัวกุศลที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วยทำให้ จิตใจเป็นสมาธิได้ง่ายเท่านั้นนะ แต่ยังช่วยทำให้เกิด ปัญญา และเกิดคุณธรรมหลายอย่าง เช่นความเมตตากรุณาเนี่ย เด็กบางคนนี่ก็มี ความเมตตากรุณามี น้ำใจเนี่ย โดยที่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้สอนนะ อย่าง เด็กชายคนที่7 ขวบเนี่ย พอรู้ว่าเพื่อนทำเงินหาย แล้วก็รู้ว่าเพื่อนนี่จะต้องเดือดร้อนมากเพราะพ่อนี่ดุ นะ เพื่อนทำเงินหายไป10 บาท สำหรับเด็กคนนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้าพ่อรู้เข้านี่คงจะ ตีคงจะเฆี่ยน เด็กคนนี้พอรู้เข้านี่ก็อยากจะช่วย แต่ตัวเองไม่มีเงินนะใช้เงินหมดไปแล้วซื้อขนม ก็เลยไปขอเงินแม่ แม่ก็ไม่ให้นะ พอบอกว่าเนี่ย เพื่อนทำเงินหายก็ต้องรับผิดชอบตัวเองสิ แต่เด็กคนนี้ก็ยังรบเร้าเนี่ย พอแม่ไม่ให้ก็เลยบอกว่าเนี่ยงั้น ขอเอาค่าขนมของวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้เนี่ยแม่ไม่ต้องให้นี่ผมนะ10 บาท ขอวันนี้เลยนะ จะไปให้เพื่อน ตัวเองเนี่ยยอมอดค่าขนมนะเพื่อจะช่วยเพื่อน อันนี้เป็นแสดงความมีน้ำใจ ซึ่ง แม่หรือพ่อนี่อาจจะไม่ได้สอนหรืออาจจะไม่ได้สนับสนุนด้วยซ้ำแต่ว่า เขามีอยู่ในใจของเขา ที่จริงจะว่าแต่เด็ก7 ขวบเลยนะเด็กทารกแบบเบาะนี่ก็ มีน้ำใจนะมีความเห็นอกเห็นใจ ก็เคยมีการศึกษาเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยเด็กทารกเนี่ยอายุ10 ถึง 14 เดือนเนี่ย ถ้าเกิดได้ยิน เพื่อนทารกด้วยกันนี่ร้องเนี่ยนะ เขาจะรู้สึกกระวนกระวาย เหมือนกับรู้สึกว่าเป็นทุกข์เป็นร้อนไปด้วย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เพราะยังไม่มี สติปัญญามากพอ รู้แต่ว่าเป็นทุกข์นะ แต่พอถ้าเกิดว่าอายุมากหน่อยนะ14 เดือนขึ้นไปเนี่ย ถ้ารู้ว่าเพื่อนมีความทุกข์ร้องไห้เนี่ย จะไม่อยู่เฉยแล้ว จะก็ไปหา แล้วก็หาทางช่วยเช่นเอาของที่ตัวเองชอบไปให้ อาจจะเป็นขนม หรือว่าของเล่นนะ ถ้าอายุมากกว่านั้นเนี่ย เช่น14 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะ18 เดือนนี่นะ จะรู้จักเลือกแล้วว่าจะให้อะไรนะไม่ใช่ให้ของที่ชอบ ของที่ตัวเองชอบนะ แต่เป็นของที่เด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะชอบ เด็กเขาก็เริ่มมีหัวคิดนะแต่เขาไม่มีแต่หัวคิดเดี๋ยวเขามี จิตใจมีน้ำใจด้วย อันนี้ก็เป็นคุณธรรมนะที่ จะเรียกว่าเด็กได้รับการปลูกฝังมาก็ไม่ถูกนะ เพราะบางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้สอนเนื่องจากยังเด็กอยู่ แต่ว่ามันมีอยู่ในใจของเขานะ อันนี้ก็เรียกว่ามันเป็นตัวกุศลอย่างหนึ่งนะ ที่มันทำให้เกิดคุณธรรม ความมีน้ำใจ ตัวกุศลเนี่ยมันก็ทำให้ เด็กเนี่ยมี คุณธรรมหลายอย่าง ที่บางทีผู้ใหญ่อาจจะนึกไม่ถึงนะ ไม่ใช่แค่ มีน้ำใจอย่างเดียว บางทีเขา ฉลาดนะเขารู้ นะ อะไรที่มากกว่านั้นด้วย อย่างน้องไอซ์เนี่ยเด็กอายุ4 ขวบ วันหนึ่งก็วิ่งไปชนประตูกระจกนะ นึกว่า ประตูมันเปิดนะแต่ว่า ประตูมันปิดนะก็เดินวิ่งชนกระจกประตูกระจกอย่างแรงเลย ร้องโอยเลย แม่ได้ยินนะอยู่ในครัวแม่ก็รีบวิ่ง จะมา กอดเพื่อปลอบลูกนะ ให้หายเจ็บ น้องไอบอกไม่ต้องไม่ต้องโบกมือบอกไม่ต้องไม่ต้อง น้องไอจะนั่งสมาธิ เด็กนั่งสมาธิไปทำไมเพราะเด็กรู้ว่าเนี่ย ถ้านั่งสมาธิแล้วเนี่ยความปวดมันจะลดลง แต่เป็นเพราะว่า พอจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ ไอ้ความ หงุดหงิดความทุกข์ใจเนี่ยมันทุเลาลงหรือว่าเป็นเพราะสมาธิมันทำให้จิตเนี่ยวาง ความเจ็บความปวดลงได้เพราะว่าใจมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจแทน พอใจอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันก็เหมือนกับวางความเจ็บความปวดลง หรือพอจิตมันผ่อนคลาย นะไอ้ความทุกข์กายมันก็ บรรเทาเบาบางไปด้วย แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเนี่ยพอนั่งสมาธิแล้วมันก็จะ หายโกรธ นะพอความโกรธมันบรรเทาเนี่ยไอ้ความปวดมันก็ทุเลา เพราะเวลา คนเราเนี่ยนะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ย พอปวดขึ้นมานี่มันจะโกรธ แล้วบางคนก็หาทางระบายความโกรธด้วยการ ทำร้ายหรือทำลาย สิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บปวด เช่นนะ วิ่งไปชนประตูกระจกเนี่ยปวด ก็เลยต้องหาอะไรมาทุบ มาตีประตูกระจก บางทีพ่อแม่ก็สอนอย่างนั้นนะ เด็กไป ชนไปกระแทกกับโต๊ะเนี่ยเจ็บขึ้นมา บางทีพ่อแม่ก็ปลอบลูกด้วยการตีโต๊ะ นะ พอเด็กเห็นพ่อแม่ตีโต๊ะ เหมือนว่าได้แก้แค้น มันก็หายโกรธ แต่จริงมันก็ไม่ได้ช่วย นะ มันกลับซ้ำเติมทำให้เด็กเนี่ยมีนิสัยที่ ชอบตอบโต้ นะ ทีแรกก็ อยากจะทำร้าย หรือว่าทุบโต๊ะต่อไปก็อาจจะ ทำร้ายคนก็ได้ที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวด แต่น้องไอ้นี่ตรงข้ามนะ ไม่ได้รู้สึกอยากจะ ทำร้ายหรือทุบตีประตูกระจกเลย แต่กลับมา นั่งสมาธิ พอรู้ว่านั่งสมาธิแล้วเนี่ย ความเจ็บปวดมันจะทุเลา อาจจะเป็นเพราะความโกรธมันบรรเทา หรือเป็นเพราะจิตเนี่ยมันไม่ไปจดจ่ออยู่ ร่างกายส่วนที่ปวดนะก็ได้ เด็กเขารู้นะ มันโดยที่ไม่มีใครสอน แต่ว่าหรืออาจจะมีคนสอนแต่ว่าไม่ได้สอนตรงๆเนี่ยเด็กเขาก็ มีประสบการณ์นะ แล้วก็เขาก็เรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่าง จิต กับกาย อยากให้กาย ปวดน้อยลงก็มานั่งสมาธิให้ใจมันสบาย อันนี้เป็นตัวอย่างนะของ กุศลที่มันมีอยู่ในใจของเด็ก ซึ่งสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ เวลาจะฝึกให้เด็กมีสมาธิเด็กมีเมตตากรุณา หรือเด็กมีสตินี่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก อยู่ที่วิธีการนะของผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ว่าเนี่ย จะไปบังคับยัดเยียดเขา หรือเปล่าหรือว่าใช้วิธีการที่ทำให้มันเป็นธรรมชาติ เรื่องเดียวก็ทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่ หรือทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่คิดว่าเด็กทำได้นะ อย่างเช่นการฝึกให้เด็กเนี่ยมีสติ รู้กายรู้ใจ นะ รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแต่ผู้ใหญ่ที่ทำได้เด็กก็ทำได้ แล้วมีก็ทำได้ง่ายนะ คล่องไหลลื่น นะมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ อาจารย์ประสงค์นะ ท่านเคยเล่าว่าเนี่ย ไปเจอเด็กคนหนึ่งนะ ในงานศพนะพ่อแม่เป็นเจ้าภาพนะเด็กก็ทำหน้าที่ อุปถากพระเด็กอายุประมาณสัก10 ขวบ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่กลัวพระ แล้วก็มีสัมมาคารวะ พูดจาก็คล่องแคล่ว อาจารย์ประสงค์ท่านก็เห็นว่าเด็กนี่ฉลาดเป็นเด็กดีนะ ก็เลยบอกว่าเนี่ย หนูเป็นเด็กดีนะหลวงพ่อจะให้ รางวัลหนู แล้วก็ดึงลูกประคำออกมาจากย่าม เด็กพอเห็นลูกประคำเด็กก็ร้องอู้ฮู อาจารย์ประสงค์ท่านไวท่านก็เลยถามว่าเนี่ยหนูร้องอู้ฮูนั้นหนูเห็นอะไร แทนที่เด็กจะตอบว่าหนูเห็นลูกประคำนะ เด็กตอบว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจค่ะ หนูเห็นข้างในมันดีใจ คือเห็นความดีใจ เด็กก็ไม่ได้ตอบว่าหนูดีใจนะแต่เด็กตอบว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจค่ะ อาจารย์ประสงค์ก็ถามต่อไปแล้วหนูทำไงกับมัน หนูก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันค่ะหนูก็แค่ดูมันเฉยๆตอนนี้ข้างในมันเบาลงแล้วความดีใจลดลงแล้ว ว่าสิ่งที่ เด็กหญิงคนนี้พูดเนี่ยก็คืออะไร คือเห็นนะไม่เข้าไปเป็น เห็นความดีใจไม่เป็นผู้ดีใจ แล้วสิ่งที่เด็กทำมากกว่านั้นคือว่า พอความดีใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่เห็นเฉยๆนะ แต่ว่ารู้ซื่อๆด้วยนะ รู้ซื่อๆคือ ไม่ทำอะไรกับมัน มีความดีใจก็แค่ดูมันเฉยๆ อันนี้ที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆ เด็กเขาทำได้ อย่างสบาย แล้วก็รวดเร็วฉับไว มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเด็กไปเลย อันนี้มันแสดงเห็นนะว่าเนี่ยมัน ไอ้เรื่อง ตัวกุศลเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของทุกคนเลย ซึ่งรวมถึงเด็กด้วย แล้วก็รวมถึงเราทุกคนนะ มันไม่ได้มีแต่เจ้าตัวร้ายนะที่คอยมาเสี้ยม คอยมาปลุกปั่นให้เรา ทำผิด หรือว่า ทำให้เรามีความ ทุกข์ โดยไม่จำเป็นหรือว่ามัวแต่เติมทุกข์มาใส่ใจ แต่ว่า เรายังมี คุณธรรมหรือว่าตัวกุศลนะที่มัน ช่วย สนับสนุนให้เราเนี่ย มีคุณภาพจิตที่ดีแล้วก็มีความสุขได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสมาธิ เมตตากรุณาสติ รวมทั้งความรู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นธรรมชาตินะ ที่มีอยู่ใน ใจเราทุกคนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า เราจะ ช่วยกันส่งเสริมนะสนับสนุนให้มันเกิดขึ้น ในตัวเราหรือว่าในตัว ลูกหลานของเราได้อย่างไร แต่บางครั้งเนี่ยการเลี้ยงดูเนี่ย หรือว่าการไม่เลี้ยงดูการปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็ทำให้ ไอ้ตัวกุศลเนี่ยมัน ถูกทำลายลงไปทีละนิดทีละนิด อย่างเช่นเดี๋ยวนี้เนี่ย พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลา เวลาลูกเนี่ยมาเซ้าซี้ ก็ ตัดปัญหา ให้ไปดูเอาโทรศัพท์ให้เด็กไปดูไปเล่นซะ เด็กจะได้ไม่ร้องไห้เด็กจะได้ไม่มากวน เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กสองขวบขวบครึ่งนี่ก็เล่นโทรศัพท์มือถือเป็นละ พ่อแม่หรือว่า ปู่ย่าตายายเนี่ย ไม่มีเวลาหรือว่า ไม่ใส่ใจที่จะดูแลก็ ยื่นโทรศัพท์มือถือให้แล้วให้เด็กไปเล่น เพราะเด็กเดี๋ยวนี้ก็เปิดดู ฟังเพลง ดู YouTube ดูนิทานต่างๆสารพัด แต่มันก็ไม่ได้ดูแค่นั้นต่อมันจะดูอย่างอื่นด้วย แล้วก็สาระของสิ่งที่ เห็นทางโทรศัพท์นี่มันก็มีแต่จะ ส่งเสริมเจ้าตัวร้ายเนี่ยให้มัน มีอำนาจมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยตัวกุศลเนี่ย ที่มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยก็ค่อย ถูกกัดกร่อนบั่นทอนไปทีละน้อยทีละน้อย จนบางทีเด็กเนี่ยกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่าย แล้วก็ กลายเป็นคนที่สมาธิสั้น อันนี้ก็เรียกว่าพอโตเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ อย่างที่บอกนะมันมีตัวกุศลเนี่ยมันสิ่งที่เราควรจะส่งเสริมให้มีมากขึ้น และสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยนะก็คือเนี่ย สติ คือความระลึกได้แล้วก็ความรู้สึกตัวนะซึ่งก็เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของสัพพัญญะ ในการทำให้เด็กเนี่ยนะ รู้จักสติคุ้นเคยกับสติ แล้วก็มีความรู้สึกตัว นั่นมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญเลย และนี่ก็เป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับผู้ใหญ่ด้วยไม่ว่าจะเรียนรู้สูงแค่ไหน นะ จะรู้วิชาการอย่างไรเนี่ย มันทิ้งไม่ได้เลยนะสติ กับความรู้สึกตัวเนี่ย ยิ่งมา สนใจใฝ่ทำด้วยแล้วเนี่ยสตินี่มันเป็นพื้นฐานความรู้สึกตัว ก็เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติเลย เคยมีคนถามท่านอาจารย์เขมานันทะว่าช่วงเวลาไหนเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการภาวนา เวลาไหนเวลาเช้าเวลาเย็นตื่นนอนก่อนนอน ท่านบอก เวลาที่เหมาะการภาวนาคือตอนที่รู้สึกตัวนี่แหละ รู้สึกตัวเมื่อไหร่นั่นแหละคือเวลาที่เหมาะการภาวนา ที่จริง ถ้ารู้สึกตัวเมื่อไหร่นั้นมันเวลานั้นแหละคือเวลาที่เหมาะการทำสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ หรือว่าการทำงานการประกอบอาชีพ เวลาที่เหมาะเนี่ยคือเวลาที่รู้สึกตัวนั่นแหละ ถ้าทำตอนไหนนั้นขณะนั้นก็เป็นเวลาดีขณะดี ให้ความรู้สึกตัวเนี่ยนะ ที่จริงมันก็มีกับเราอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าเป็นเพราะเราไม่ค่อยรู้จักมันเป็นเพราะเราไม่ค่อยใส่ใจนะ บางทีเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกล หลายคนพยายามปฏิบัติเพื่อให้รู้สึกตัว แต่ที่จริงเนี่ยมัน มีอยู่กับเราแล้ว เวลาเราใส่ใจกับการสวดมนต์เนี่ย ถ้าตอนนั้นใจไม่ลอยไม่คิดอะไรเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกตัวแล้ว เวลาเรากินข้าวถูฟันถ้าใจเราไม่ได้ลอยไปไหนใจเราอยู่กับการกินข้าวถูฟันตอนนั้นเรารู้สึกตัวแล้วล่ะ เราจะสัมผัสถึง ความรู้สึกตัวได้นะโดยเฉพาะเวลาที่เราเผลอ เช่นใจลอยนะคิดโน่นคิดนี่แล้วมีคนเรียกชื่อเรา ไอ้ตอนนั้นแหละนะ ภาวะตอนนั้นแหละ ที่เราทิ้งความคิด กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละ คือความรู้สึกตัวแล้ว มันไม่ใช่ว่าต้องไปจดจ่อ อยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเช่นลมหายใจหรือที่ท้องหรือที่ มือหรือที่เท้า มันเป็นความรู้สึกตัวรวมมันความรู้สึกรวมๆนะ ซึ่งเกิดขึ้นกับเราอยู่ เนืองๆแต่ว่าไม่ค่อยต่อเนื่อง และบางทีเราก็ไม่ค่อยเห็นค่าของมัน เราก็เลยใช้ชีวิตไปในทางที่บั่นทอนกัดกร่อนความรู้สึกตัว หาเรื่องคิด นะจนกระทั่งหลงเข้าไปในความคิด หรือว่าเพลิดเพลินกับ อารมณ์ต่างๆ โดยที่ ไม่รู้ว่าเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย รู้สึกตัวน้อยลง ความรู้สึกตัวนี่มันเปรียบเหมือนกับถ้าเปรียบเหมือนกับห้องนั้นก็เป็นห้องที่โล่ง แล้วก็สว่าง ที่โล่งที่สว่างนี่นะ มันจะไม่มีพวกแมลงสาบ หรือหนู หรือว่างูเนี่ยมันอยู่หรอก แมลงสาบหนูหรืองูเนี่ยนะ มันล้วนแต่อยู่ในซอก อยู่ในมุมอับอยู่ในที่มืด ตรงไหนที่โล่งตรงไหนที่โปร่งสว่างเนี่ยไม่มีพวกนี้หรอก ใจเราก็เหมือนกันนะพอใจเรารู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะสว่าง บางทีเขาเรียกว่าตื่นนะ พอตื่นเมื่อไหร่เนี่ยหรือสว่างเมื่อไหร่เนี่ยไอ้พวก สัตว์ที่มัน คอยนะอาศัยมุมมืด อาศัยมุมอับเนี่ยซุกซ่อนอยู่ก็จะหายไปเลย มันจะอยู่แต่ในมุมอับถ้าเราปล่อยใจให้มืด มันก็จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาสิงเข้ามาอาศัย เจ้าตัวร้ายเนี่ยนะมันก็อาศัยมุมมืด อาศัยยามที่จิตเนี่ยมัน มันไม่รู้สึกตัว นะ มันมืดมันซุกซ่อนได้ แล้วมันก็สามารถจะอาละวาดเหิมเกริมได้ แต่พอเราเปิดใจของเราให้สว่างด้วยความรู้สึกตัวนะโอ้มันหนีไปเลยนะมันหลบหายไปเลย เจ้าตัวร้ายเนี่ยมันอยู่ได้เนี่ยเพราะความหลงความหลงเป็นอาหารของมัน ในทางตรงข้ามพอมีความรู้สึกตัวเนี่ย ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นอาหารของตัวกุศล ทำให้กุศลเจริญงอกงาม แล้วพอตัวกุศลเจริญงอกงามก็ ขับไล่เจ้าตัวร้ายไปเอง เหมือนกับ น้ำเสียเนี่ยนะเราไม่ต้องเสียเวลาไปสูบ นะ เราแค่ปล่อยน้ำดีเนี่ยน้ำดีมันก็ไล่น้ำเสียไปเองเราไม่ต้องไปสูบทิ้งหรือไม่ต้องตักน้ำเสียไปทิ้ง เหนื่อยเราปล่อยให้น้ำดีเข้ามาน้ำดีก็ไล่น้ำเสีย ถ้าเราสร้างตัวกุศล เริ่มต้นจากความรู้สึกตัวมากๆเนี่ย มันก็จะขับไล่นะ เจ้าตัวร้ายเนี่ยหรือว่าความคิดที่เป็นอกุศลต่างๆเนี่ยออกไปรวมทั้งความทุกข์ด้วย รู้สึกตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันก็หายทุกข์มันก็ตื่นมันก็เบิกบานเมื่อนั้น แต่ถ้าหลงเมื่อไหร่มันก็สามารถที่จะโดนอารมณ์ต่างเข้ามาครอบงำ เศร้าโกรธเครียดเกลียด นะ หรือว่า ทุกข์ทรมาน หงุดหงิด ถ้าไม่อยากให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาครอบงำใจแล้วก็เป็นอาหารของเจ้าตัวร้ายเนี่ยเราก็ต้องพยายามสร้างความรู้สึกตัวให้มีมากขึ้นหรือว่า ถนอมรักษาความรู้สึกตัวให้เหลืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะช่วยทำให้คุณธรรมหรือตัวกุศลในใจเราเจริญงอกงาม และทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมี ความสุขความโปร่งเบาความอิสระ อย่างต่อเนื่อง